Runbird ถ้าเห็นโลโก้นี้ Runbird ก็แปลว่า Mizuno ไงเพื่อนๆนะครับ แกะกล่องรอรีวิวนะครับ จาก Mizuno ครับแนน ดูซิส่งอะไรมา อ๋อ โอ้ สีขาวเลย สวยงามนะครับ สวยงาม สวยงาม Mizuno Wave Sky 09 ครับเพื่อนๆครับ Sky รุ่นที่ 9 นะฮะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่สีขาวว่าโอ้โห นี่ถ้าใส่ ครั้งหนึ่งแล้วเลอะนี่จบเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาข้างนี้ดีกว่า ข้างนี้มันมีไอ้นี่อยู่ Mizuno Wave Sky 09 ครับเพื่อนๆครับ สีขาวสวยงามนะครับดูฮะแหมพอเราใส่เสื้อสีดำแล้วมีรองเท้าสีขาวก็จะเห็นชัดนะ หมุนตัวดูหนึ่งรอบ สีขาวล้วนเลยครับ ขาวล้วนๆเลยฮะ นะฮะ โฟมก็ขาวครับ upper ก็ขาวโลโก้เป็นสีเงินครับ สวยงามนะครับ ตอนที่ทาง Mizuno เขาส่งรูปมาให้ดูว่ามีสีให้เลือกประมาณนี้ก็จะมีสีดำล้วนนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยผมไม่เอาดำล้วนละ ขอเลยว่าดำล้วนไม่เอานะครับ แล้วก็ มีสี upper เป็นสีดำ midsole เป็นสีขาว ก็ไม่เอา เอาขาวล้วนดีกว่า ตอนนี้เรามีรองเท้าขาวล้วนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ รุ่นนี้คือ Wave Sky 09 นะครับ โฟมใช้ Mizuno Energy Next ครับ NXT Next นะครับ แต่ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเป็น Next แบบ 2 ชั้นหรือเปล่า ทั้งหมดทั้ง 2 ชั้นหรือเปล่า หรือเป็นแค่ชั้นบนตรงนี้ ชั้นกลางตรงนี้นะ เพราะดูจากโฟมเนี่ย อ๋อ โฟมมี 2 ชั้นครับเพื่อนๆครับ เป็นชั้นบนตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีเส้นตรงหนึ่ง เส้น เข้าใจว่า น่าจะเป็นการขึ้นเทคโนโลยี Wave มันเป็นชื่อ Wave ไง Wave มันมี 2 ประเภท มันมี Wave ที่ใส่ Wave Plate อะ ที่เราคุ้นเคยกันก็ในรุ่นอย่างตัว Wave Rider Wave Inspire เนี่ยใช้ Wave Plate เราจะเห็นเลยเป็นแผ่นๆเลย แต่ก็จะมี รองเท้าของ Mizuno ที่ใช้ Wave เหมือนกันนะครับ แต่ใช้วิธีการขึ้นโฟมเป็นคลื่นแทนนะ รุ่นนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ลักษณะแบบนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ผมเคยลองก็คือ Wave Horizon Wave Horizon เนี่ยขึ้นเป็นคลื่น ก็คือไม่มีแผ่น แต่ใช้ลักษณะการขึ้นโฟมเป็นคลื่นเป็นคลื่น ก็เนี่ยประมาณเนี้ยก็คือขึ้นเป็นคลื่นแบบนี้ครับนะฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ upper เป็นแบบบางนะครับ ไม่บางมากแต่บาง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 ขอโทษทีบาง พอมองเห็นข้างในนะ ข้างในเป็นสีขาวหมดเลยหนักขาวทั้งคู่อ่ะ แล้วก็มีโลโก้สีเงินเท่านั้นเองนะครับ Insole ถอดมาได้นะนี่ Mizuno นะครับ คู่นี้ไม่น่าจะมีแผ่นคาร์บอนนะ ไม่มีหรอกเป็นรองเท้า Daily Trainer แหละ แล้วดูโฟมหนาขนาดนี้ Outsole ก็ มีประมาณนี้หน้าตาแบบนี้ Outsole นะครับก็ลงในเฉพาะ จุดที่มันแบบสำคัญแล้วก็เว้าบางจุดไปด้วยเพื่อลดน้ำหนักผมว่าลดน้ำหนักอะน้ำหนักคู่นี้อาจจะเยอะ แต่เน้น support แน่นอนนะครับเดี๋ยวตาชั่งไปไหนละ อันนี้ โอเค เดี๋ยวชั่งน้ำหนักนิดนึงนะว่าเจ้าคู่นี้นะครับ10 US นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับราคาขายคู่นี้คือ 5,400 บาทนะครับ Wave Sky 09 5,400 บาทขนาด10 US นะครับ คู่นี้ผมซื้อครับนะ ซื้อมาจาก Mizuno แต่ก็ถามเขาแหละว่ามีสีอะไรบ้างนะครับสั่งแล้วก็ให้เขามาส่งเอานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตัวเลขนิดนึง10 US นะจะ หนักประมาณเท่าไหร่นะครับเป็นรองเท้าซัพพอร์ตเลยนะครับ300ไหมนั่นไง300จริงๆด้วย316 กรัมนะครับในขนาด10 US นะเดี๋ยวลองใส่ดูเลยละกันนะครับ Made in เวียดนาม เดี๋ยวเพื่อนๆถามอีก Made in อะไร Made in เวียดนามนะครับเอาจริงๆ ตัวWave Rider ยังไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆฟังใช่ไหมตัดต่ออยู่นะใจเย็นๆตอนนี้รองเท้าเยอะ นะครับ7เดือน7ที15เดือน7อะไรคือเวลามี Double Day ทีนึงหรือว่าพวก mid month ทีนึงผมก็ซื้อทีนึงนะฮะ เนี่ย ล่าสุดนี่อีกประมาณ 7-8 คู่เนี่ยเข้ามาบ้านเนี่ย โอเค ลองสวมขึ้นมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างนะครับ Wave Sky 09 แน่นดี แน่นดีครับ โหรองเท้าสูงเลย รองเท้าสูงด้วยแล้วก็แน่นด้วยนะครับ โฟมนะ feeling ของโฟมนะ ไม่ยวบเลยไม่เหมือน Mizuno NX Next ในตระกูล Vista ในตระกูล Zen ไม่เหมือนเลยนะครับ feeling ต่างกันนะ ผมเท้า26เซน 26.5 เซนนะครับผมคู่นี้เนี่ย28ก็ ขอโทษนะฮะเพื่อน ก็เหลือพอดีเหลือปกติ คิดว่าบวก1เซนได้แต่คู่นี้ผมบวกมา 1.5 แล้ว feel ดีครับขยมขยมดูละไม่ยวบนะฮะ แน่นกำลังดีเอาถ้าเทียบกับตัวของ Wave Rider เนี่ย feeling ใกล้ๆกัน เพราะว่าเพิ่งรีวิวไปกำลังตัดต่ออยู่เพิ่งรีวิวไปเนี่ย feeling ประมาณเนี้ยใกล้ๆกัน นะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอ้ใครอยากได้รองเท้าแบบ support เยอะๆอ่ะ หนาๆหน่อยอ่ะ Wave Sky 09 นี่น่าสนใจนะ แล้วดูดีไซน์ไม่ขี้เหร่นะ ฮะสวยนะ เออใครชอบดีไซน์แบบนี้คอมเมนต์บอกที อยากรู้ว่าคิดยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปหมุนตัวให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง 5,400 บาทขายแล้วนะ เมื่อกี้ กี่กรัมนะ 322 322 กรัม รองเท้า support ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ เออก็ประมาณ 300 กรัมนี่แหละครับ แต่ก็ไม่ได้หนักถึงขนาด 350 นะ อยู่กลางๆนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ 5,400 บาท Wave Sky 09 หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบสีขาวล้วนเลย วางขายแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปรีวิวเต็มๆก่อน แล้วจะ กลับมา เล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันนะครับ ว่าคู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย แกะกล่องรอรีวิว Mizuno Wave Sky 09